ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีหกห้านะครับผม ปีใหม่นะครับ กับผมนะครับ เพจ Facebook นะครับ รถตู้โมก้าแล้วก็ YouTube นะครับ บักอ้าย Channel นะครับแล้วก็ TikTok นะครับเกรียน coffee นะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ทุกๆท่านนะครับ ที่ เห็นคลิปนี้นะครับมีความสุขความเจริญนะครับ ทั้งหน้าที่การงานการเงินนะครับ และก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีหกห้านี้นะครับ วันนี้นะครับผมมานั่งอยู่ที่ นครพนมนะครับกลับบ้านนะครับบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ กลับมาเยี่ยมบ้านนะครับถือโอกาส นะครับ อวยพรให้ท่าน ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอ อวยพรนะครับสิ่งดีๆใดๆนะครับ ที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใน ประเทศนี้ในหมู่บ้านนี้นะครับใน ทุกๆที่นะครับ อวยพรให้ประสิทธิ์ประสาทให้ทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขออวยพรแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ